กอล์ฟ พิชญะเปิดใจฝากถึงซาร่า ยันไม่ยอม 6 ข้อเรียกร้อง วันที่ 21 กันยายน ดารานักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ เปิดใจในรายการโหนกระแส ถึงดราม่าที่น้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายของไมค์และซาร่าที่พูดไลฟ์สดของซาร่าว่าทำไมถูกพ่อเตะออกจากคอนโด โดยกอล์ฟกล่าวว่าเมื่อเจอไมค์ตอนนี้ก็ดีขึ้น พวกเราคอยดูแลความรู้สึกกัน ตลอด 6 ปีเห็นความเปลี่ยนแปลงของไมค์และที่ผ่านมาเราโดนต่อว่าว่าเป็นครอบครัวที่ไม่รับผิดชอบ ไมค์แบกรับมาตลอด เมื่อถามถึงคลิปน้องแม็กซ์เวลล์ที่ซาร่าไลฟ์สด กอล์ฟกล่าวว่าหลานไม่มีทางพูดคำนี้ เวลาเจอหลานเขาเป็นคนร่าเริงและสดใส วันนี้ที่เห็นต้องมีคนไปพูดบอก และเด็กไม่น่าพูดออกมาเอง นอกจากนี้เวลาอยู่กับหลานก็งงว่าหลานแปลกๆ ทำไมรู้จักรถหรู และบอกว่าอยากได้ ซึ่งทำให้รู้สึกงง ซึ่งไมค์ก็รู้อยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากให้ใช้อะไรฟุ่มเฟือย หรือแม้แต่การจัดงานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ เด็กต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตและใช้เงิน ถามถึงข้อเรียกร้องจากซาร่า ได้ปรึกษาครอบครัวหรือไม่ กอล์ฟได้กล่าวว่าส่วนตัวไม่มีทางยอม แต่ต้องให้ไมค์ตัดสินเป็นหลัก ส่วนเรื่องการใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูจาก 30,000 เป็น 50,000 ก็ไม่ได้ ด้วย 30,000 บาทถือว่าใช้เท่ากอล์ฟเลย เรื่องคาใจยังมีประเด็นคุณภาพชีวิต อยากให้คุณภาพชีวิตลูกเท่าเดิม ถ้าไปอยู่ภูเก็ต แต่ยังมีค่าเทอมเท่าเดิม และไม่อยากให้ลูกย้ายที่เรียน ความจริงทำไมไม่อยู่ใกล้กัน และช่วยดูแลมากกว่า ช่วยกันออกค่าใช้จ่าย ส่วนตัวไม่รู้ว่าอีกฝั่งทำงานอะไร ไม่ว่าเราจะมีมากหรือน้อย แต่การดูแลเด็กคนหนึ่งเราควรช่วยกัน เพื่อให้เห็นความพยายาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ